สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะวันนี้นะคะนกก็จะพามารู้จักนะคะ tapping เทคนิคนะคะ tapping เทคนิคเนี่ยก็คือ จะสามารถช่วยให้คุณเนี่ยลดความเครียดความกังวลลงได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่มีความเจ็บปวดทางด้านร่างกายก็ยังสามารถลดความ เจ็บปวดลงได้นะคะก็เทคนิคนี้นะคะในงานวิจัยนะคะก็ได้ทำ ออกมาแล้วนะคะว่าสามารถช่วยลด ความเครียดความกังวลนะคะลงได้จริงๆนะคะ แล้วก็เทคนิคนี้นะคะมันจะ เป็นสองศาสตร์นะคะรวมกันก็คือเป็นศาสตร์จีนก็คือ โบราณก็คือศาสตร์ของอากูพังเชอร์หรือว่าการทำฝังเข็มนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ทางด้านจิตวิทยานะคะเอาสองศาสตร์เนี่ยมารวมกันนะคะแล้วก็เกิดเทคนิคนี้ขึ้นมาภาษาอังกฤษเรียกว่า EFT นะคะเทคนิค หรือว่า tapping เทคนิคนะคะ ก็วันนี้นะคะนกก็จะพามาทำกันเลยนะคะ จุดที่เราจะ tapping เนี่ยนกจะบอกก่อนว่ามีจุดไหนบ้างนะคะจุดที่เราจะทำ tapping กันวันนี้นะคะก็ จุดแรกก็คือตรงนี้นะคะ เรียก Karate Chop Point นะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ หัวคิ้วนะคะ แล้วก็มาตรงกะโหลกตรงนี้แหละตรงกะโหลกเนี่ยค่ะหางตานี่นะคะ แล้วก็มาใต้ตานะคะจะ2นิ้ว3นิ้วก็ได้นะคะแล้วก็มาใต้จมูกนะคะ แล้วก็มาคางนะคะ ตรงระหว่างเนี่ยค่ะระหว่างคางกับปากเนี่ยนะคะ แล้วก็มาใต้ไหปลาร้านะคะ แล้วก็มาตรง ประมาณ3นิ้ว ใต้รักแร้นะคะจากรักแร้เราเนี่ยนะคะจากรักแร้ลงมา3นิ้วนะคะก็ตรงสายสไนพอดีนะคะ แล้วก็มาตรงที่ศีรษะเรานะคะ อันนี้ก็คือจุดที่เราจะทำ tapping ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวนกจะพามาทำกันเลยนะคะก็วันนี้นกก็จะทำ เรื่องของ เข้าเรื่องของการให้อภัยนะคะเพราะว่าความรู้สึกตรงนี้บางทีมันอยู่ในร่างกายเรานะคะความรู้สึกบางทีเราโกรธใครอยู่อย่างเงี้ยมันฝังอยู่ในใจเราลึกๆนะคะบางครั้งอะความรู้สึกตรงนี้มันฝังอยู่นานๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะมันก็เหมือนกับว่าเก็บกดนะคะแล้วก็มันก็ทำร้ายร่างกายเรานะคะเพราะว่ามันความเครียดเนี่ยมันทำให้ภูมิต้านทานของเราตกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกตัวว่าเรามีความเครียดความกังวลหรือว่าเราโกรธใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะก็สามารถช่วยให้คุณเนี่ยลดความเครียดตรงนั้นลงได้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำในเรื่องของการให้อภัยนะคะ ค่ะนกก็จะพามาทำกันเลยนะคะก็ใช้เวลาไม่นานนะคะประมาณ5นาทีเองนะคะวันนี้นะคะนกก็จะมาทำในหัวข้อเรื่องนะคะการให้อภัยนะคะ ก็ ใครพร้อมแล้วนะคะก็หาที่นั่งสบายๆนะคะแล้วก็ หายใจเข้านะคะ หายใจออก ขอให้คุณหลับตาลง และจูนเข้าไปในความรู้สึกนั้นนะคะ ความรู้สึก ของคุณที่ กำลังโกรธใครอยู่นะคะ แล้วคุณไม่อยากให้อภัยเขานะคะ ความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจของคุณ นะคะ ขอให้คุณจูนเข้าไปในความรู้สึกนั้นนะคะ ความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจของคุณ คุณไม่อยากให้อภัยเขา และขอให้คุณให้ระดับนะคะ ของความรู้สึกนั้นนะคะ ระดับที่1คือน้อยที่สุดนะคะ ระดับที่10คือสูงที่สุดนะคะ คุณสามารถ จดมันลงในกระดาษได้นะคะ ขอให้คุณให้ ระดับนะคะของความรู้สึกนั้น จูนเข้าไปในความรู้สึกนั้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เมื่อคุณได้ระดับของความรู้สึกนั้นแล้วนะคะ ก็ให้คุณเปิดตาขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำกันไปพร้อมๆกับนกเลยนะคะ โอเค พูดพร้อมกันกับนกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่าการให้อภัย มันดีสำหรับฉัน แต่อีกใจหนึ่งของฉันไม่อยากให้อภัย และฉันก็ยอมรับความรู้สึกนั้น ถึงแม้ว่าอีกใจหนึ่งของฉันต้องการให้อภัย แต่อีกใจหนึ่งของฉันรู้สึกเจ็บปวด ฉันยอมรับความรู้สึกทั้งหมดของฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะต่อต้านการให้อภัย ฉันก็ยอมรับมัน และฉันก็เลือกที่จะมองหาหนทางใหม่ๆ ใจหนึ่งฉันอยากให้อภัย อีกใจหนึ่งฉันยังไม่พร้อมที่จะให้อภัย เพราะฉันเจ็บปวดมาก ฉันโมโหมาก เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน ฉันเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ฉันก็เชื่อว่า ถ้าฉันให้อภัยเขา เหมือนฉันพูดว่าสิ่งที่เขาทำมันโอเค มันเป็นเรื่องจริงหรือ ถ้าฉันไม่ยอมให้อภัยจะมีผลกระทบอะไรกับฉันบ้าง การเก็บความรู้สึกนี้ไว้ทำให้ฉันเหนื่อยมากและอ่อนล้า มันทำให้ฉันรู้สึกไม่มีพลัง ฉันรู้สึกกำลังของฉันลดลงไปเรื่อยๆ ฉันจะเปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของฉัน เพราะการที่ฉันเก็บความรู้สึกโกรธไว้ทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันต้องการเป็นอิสระ ฉันต้องการพลังที่จะขับเคลื่อนชีวิตคืนมา การให้อภัยไม่ใช่เรื่องของเขา แต่เป็นเรื่องของฉัน และการตัดสินใจที่จะพาฉันไปสู่อิสระ ฉันเปิดใจที่จะให้อภัย ฉันจะพิจารณาในการให้อภัยเขา ฉันไม่จำเป็นต้องให้อภัยทั้งหมดทีเดียว ฉันไม่จำเป็นต้องให้อภัยทั้งหมด แต่ฉันเปิดใจกับการให้อภัย เพราะฉันต้องการพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของฉันคืน ฉันต้องการชีวิตของฉันคืน การให้อภัยเขาหมายถึงฉันยอมปลดปล่อยตัวเอง ฉันรู้สึกว่าฉันเปิดใจกับการให้อภัย ฉันจะให้อภัยเขา ขอให้ทุกคนนะคะหลับตาลง และจูนเข้าไปในความรู้สึกนั้นนะคะ และให้ระดับของความรู้สึกนั้นว่า รู้สึกดีขึ้นไหมนะคะ ปกติแล้วนะคะ ลืมตาได้แล้วนะคะ ปกติแล้วนะคะ ความรู้สึกเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้ปลดปล่อยนะคะ ความรู้สึกที่เก็บกดอยู่ในใจเรานะคะ ปกติแล้วความรู้สึกของเราจะดีขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วนะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกของคุณไม่ดีขึ้นนะคะนกแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ปรึกษานะคะกับเขาว่าคุณจะสามารถใช้เทคนิคนี้นะคะได้ไหม แล้วก็จะใช้เทคนิคนี้อย่างไรนะคะ ก็เทคนิคนี้นะคะ นักจิตวิทยานะคะก็ได้ ใช้กันมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ ค่อนข้างได้ผลนะคะ แล้วก็ ฝากไว้นะคะให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นการปลดปล่อยนะคะ ความรู้สึกนะคะที่มันฝังอยู่ในใจของเรานั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะนกก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้นกก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันค่ะ วันนี้นกก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ